เนี่ย เฮาได้เห็ดโคนมาครับ เดี๋ยวเฮาจะมานั่งล้างกั๋นนะครับ ล้างเห็ดโคนนะครับเนาะ ไปทำอาหารประกอบอาหารกิ๋นกั๋นครับ แลงนี้ครับ โอ้ เห็ดโคนเหมาะๆ ขนาด
สะ
อาดๆ เลย
นี่เหรอ
จ้า เอาดินออกด้วยนะลูก เอาดินออกด้วย จึ๊บ
เยอะ ดีอยู่
ล้างเอาดินออกก่อน อ้าว นี่เห็ดโคน เห็ดโคน โอเค หน้านี่ก็จะได้กิ๋นเห็ดบ่อยหน่อย เห็ดห่ากับเห็ดโคนก็นี่
เห็ดเยอะ
ฝนตก ใช่ เห็ดเยอะ เห็ดจะเยอะๆ หน่อย
เหนียวแน่นอน
ใช่ สุดยอด เดี๋ยวแหมน้ำนึ่ง โอเค พอเฮาล้างเสร็จแล้วมันก็จะได้อยู่ประมาณนี้ครับ เห็ดโคนนะครับ เห็ดโคนนะครับ นี่นะครับ เฮาจะไปเยียะยำกั๋นนะครับ ตั๋วนี้เหมาะขนาดเลยนะครับ เดี๋ยวระหว่างรอพริกคั่วพริกหยังนะครับ ช่วงนี้ก็หั่นเห็ดไปก่อนนะครับ หั่นเป๋นก้อมเป๋นก้อมนะครับ หมอพอดีคำเน่อ ครับ เครื่องแก๋งเครื่องเคียงมันก็จะมีนะครับ หอมด่วนนะครับ ผักไผ่นี่นะครับ เอาใส่นะครับ แก๋งในก๋านตำก็จะมีพริกคั่ว กะปิ จี่นะครับ บ่าแควน บ่าแข้งนะครับ แล้วก็หอมแดงนะครับ หอมขาวนะครับ จี่หมดเลยทุกอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะตำรวมกั๋นนะครับ อ้าว ต่อไปครับ ตำเครื่องแก๋งครับ เครื่องยำเห็ดครับ โอเค ใส่ลงไปเลยครับ ทั้งหมดเลย นะครับ ต่อไปครับ ตั้งน้ำครับ โอเค ตั้งน้ำรอเห็ดนะครับ ต้มเห็ดนะครับ ต้มเห็ดรอนะครับ ตอนนี้พริกน่าจะได้แล้วครับ ไหนขอดูหน่อยครับ โอเคครับ พริกละเอียดพอแล้วครับ เดี๋ยวเราจะรอน้ำเดือดสักครู่นะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปลง อ้าว ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วครับ เอาเห็ดโคนลงไปต้มครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว โอเค ลงไปต้มเลยครับ คนก่อน คนนักบ่ดี เละแหมเมาะ เวลาเฮาต้มเห็ดนะครับ เฮาบ่ต้องไปใส่น้ำเยอะนะครับ เฮาใส่น้ำประมาณขวดนึ่งพอนะครับ เพราะว่าน้ำเห็ดมันจะออกมานะครับ ตอนนี้น้ำเห็ดออกมาแล้วนะครับ เยอะละ ก็เดือดแล้วเต๊อะนะครับ เดี๋ยวแหมสักพัก เดี๋ยวเฮาคงจะลงพริกแกงลงไปนะครับ เอาขั้นตอนต่อไปครับ เอาพริกลงครับ เฮาบ่ต้องโซ่ครับ พริกลงไปเลย ยำเห็ดโคนครับ เหมาะครับเมนูนี้นะ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ฉีกใส่ลงไปเลยนะครับ ผักไทยนะครับ หอมด่วนใส่ลงไปนะครับ โอเค แค่นี้ก็ทำให้มันหอมแล้วครับนี่นะ ยั่วน้ำลายแล้วครับ น่ากินมากๆ เลย ว้าว ของดีนะครับ เมื่อไหนได้กินหื้อเตื้อเนอะ ต๋ามฤดูมันนี่นะ นะครับ รสชาติมันนี่เฮานะครับ ปรุงเกลือปรุงหยังเหียนิดหน่อยครับ รสดีหยังเหียนิดหน่อย ผงชูรสเหียนิดหน่อยครับ แค่นี้ก็แซ่บแล้วนะครับ เพราะว่าเฮาใส่เครื่องแกงเครื่องเคียงหยังไปเยอะแล้วนะครับ อ้าว เรียบร้อยครับ ยำเห็ดโคนครับ รับประทานได้เลยครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ซับสไครบ์ด้วยนะครับผม จะเป็นความกรุณาอย่างยิ่งนะครับเนาะ ในการติดตามอุดหนุนอย่างต่างๆ นะครับ